สบายดีทุกคน มื้อนี้น้องก็พามาเบิ่งคฤหาสน์ อันนี้แม่นโฮงแฮมเด้อทุกคนเด้อ อยู่สีไค โฮงแฮม สิพามาเบิ่งอันคฤหาสน์เนาะ อยู่ประเทศลาวเนาะ นครหลวง แล้วก็สิพาไปเส้นทางตัดใหม่เนาะ
เออทางตัดใหม่แคมของนี่แหละ
ทางตัดใหม่ทางแคมของเลยนะทุกคน เขาเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิพาไปขี่รถเบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นแนวใด เพิ่นตัดใหม่หนทางเนาะ ทางแคมของ แล้วคฤหาสน์ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเนาะ แม่นบ่
เราคฤหาสน์
น่าจะใหญ่หรือมีใหญ่กว่านี้ น้องก็บ่ฮู้คือกันเด้อ แต่เท่าที่เบิ่งนี่คือใหญ่
เราสามารถเรา
อันนี้เป็น
ป่า
สปา ป่าอีกใหญ่
เลี้ยวขึ้น มันเป็นทางลงอย่างเดียว เนี่ย ทางตัดใหม่
ทุกคน อันนี้เป็นคฤหาสน์เนาะ ที่เพิ่นกำลังสร้างยังบ่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ที่ว่าใหญ่ ใหญ่ โคตรใหญ่ โคตรอลังการ ผ่านพระราชวัง แฮงเบิ่งตัวจริงแฮงใหญ่กว่าอยู่โทรศัพท์อีกเด้ อันนี้เป็นด้านหลังนะทุกคนเด้อ จะเป็นทางหน้าจะเป็นโซนเบื้องพุ้น เส้นเบื้องพุ้นเนาะ ทางหน้า อันนี้เป็นทางหลัง อันนี้น่าจะเพิ่นเฮ็ดเป็นหยัง เป็นเฮือนคนบ่ เออ คฤหาสน์หรูเด้อ อันนี้บ่แม่นเป็นโฮงแฮมหรือเป็นอีหยังเด้อทุกคน นี่เป็นเฮือนคนแท้ๆ ที่ว่าเพิ่นสร้างเนาะ ที่ว่าเฮาได้ยินข่าวมาเนาะ กำลังดังอยู่ติ๊กต็อกอยู่
อัน เออ ในธนาคารเพิ่น
ใช่ ตึกนั้นน่ะบ่ อันนี้เป็นตึกเพิ่นเฮ็ดธนาคารเนาะ ใกล้ๆ กับอันคฤหาสน์เพิ่นเลย นี่คฤหาสน์เพิ่น นี่ธนาคารเพิ่นกำลังสร้างใหม่เนาะทุกคน โอ้ อันนั้นแม่นอันนั้น อันนี้แม่นหาดนะทุกคน น้ำลง น้ำลงก็เจ้าว่าลงไปงมปลาย่างเล่นนะทุกคนเนาะ เป็นตาคักเนาะ นี่
บ่ มันก็ อเมริกา อเมริกา อ๋อ คืออเมริกา
ดຽວตอนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะน้องสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อทุกคนเด้อว่ามันสิอลังการงานสร้างแบบสิงามหรูหราส่ำใดเนาะ ถ้าเพิ่นบ่แอ้มรั้วหรือใส่กำแพงเด้อทุกคนเด้อ น่าจะได้เห็นกันอยู่เด้อ
ได้
ไปเด้อทุกคนบัดนี้น้องพามาเบิ่งคฤหาสน์แล้วเนาะที่กำลังสร้างเนาะอันนั้นเป็นธนาคารของเพิ่นเนาะที่เพิ่นสิเฮ็ดเนาะ บ่ทันแล้ว บัดนี้น้องก็สิพามาเบิ่งทางเส้นทางตัดใหม่เนาะที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะทุกคนเนาะสะดวกสบายเลยทุกคน ตอนแลงตอนหยังเราก็สามารถค่ำกลางคืนเราก็สามารถมานั่งเล่นหรือว่าขี่รถเล่นสบายเลยเนาะทุกคน เพราะว่าเป็นหนทางใหม่เพิ่นก็ปูอย่างดีเนาะแต่ก่อนก็เป็นดินแดงอยู่นี่น่ะ
อ๋อคนลงไปเล่นน้ำ
มีหยังเนาะ แต่อันนี้ก็คือ มันปูแล้วก็สะดวกสบายแล้วทุกคน สามารถมาขี่รถเลาะหลิ้นได้ย่างหลิ้นได้เนาะทุกคนแล่นหลิ้นออกกำลังกายเนาะ นี่ โอ้ตอนแลงอะทุกคนตอนหัวแลงน่ะน่าสิคักเลยนี่ เพราะว่า นี่ มันอันนั้น น้ำมันลงอะนะก็สามารถลงไปย่างหลิ้นได้ จะปาดทะเลเลย ไปมา คักอยู่เนาะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเนี่ยเราสิ มาถ่ายคลิปลงไปหลิ้นเนาะอยู่ลุ่มเนาะทุกคนถ้ามีโอกาสเด้อ มาหลิ้นตอนแลงๆนี่ก็น่าจะโอเคอยู่ก็มาหลิ้นตอนนี้น่ะมันร้อนหลาย น่าจะบ่ไหว เป็นแลงๆเนาะ4-5 โมงแลง เส้นทางเพิ่นก็สะดวกสบายเด้อทุกคนเนาะ ทางสีไคตัดมาทางแคมของซี้ซื่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไปซอดแคมของนะทุกคน ตอนแลงนี่นะมันย่างนี่เดี๋ยว น้ำลงหลาย
ให้คนลงทางนี้
ก็จะมีพวกนักเรียนอย่างนั้น ตอนแรกเนี่ยคนน่าจะหลาย แต่กลางเว็นนี่ยอมเด้อจังซี้เด้อแดดร้อนหลาย 40 องศา40 ปลายองศาบ่ไหวเด้อ ທາງກໍສາມາດຂີ່ໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ຕິດແຄມຂອງນີ້ກໍຈະມີຮ້ານເບຍ ຮ້ານຫຍັງ ຮ້ານອາຫານຫຼາຍເລີຍທຸກຄົນ. ສາມາດແບບໄປກິນຮ້ານໃດກໍໄດ້ເລີຍ ມີຫຼາຍຮ້ານໃຫ້ເລືອກເລີຍ. ບັນຍາກາດດີ. ກ່ອນຫົນທາງກໍບໍ່ໄດ້ເປັນແບບນີ້ ແຕ່ກ່ອນນັ້ນເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຮອດຫົນທາງຊ້ຳນະທຸກຄົນ. ທາງນີ້ກໍຍັງມາບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ນີ້ເພິ່ນເຮັດໃໝ່ເນາະ ສາມາດໃຫ້ລົດທ່ຽວໄດ້ມາໄດ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າສາມາດຂີ່ລົງຢ່າງດຽວເດີ ຂີ່ຂຶ້ນກັບມານີ້ບໍ່ໄດ້ເດີທຸກຄົນ. ເປັນເສັ້ນທາງດຽວເນາະ ສາມາດຂີ່ລົງໄດ້ຢ່າງດຽວເລີຍ. ຕິດ ແຄມຂອງເນາະ. ຕອນແລງກໍຈະເປີດຮ້ານ ຮ້ານ
ກິນດື່ມຄືບໍ່
ໝູກະທະ ໝູກະທະຄືເກົ່າ. ຕອນກາງຄືນເນີ້ຍຈະມີຄົນເຂົາຈະຂາຍຂອງນີ້ເນາະ ເຕັມເລີຍທຸກຄົນ ຕະຫຼາດນັດ ຄົນຈະຫຼາຍເລີຍແຖວນີ້. ນ້ອງເຄີຍມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເລີຍເດີ ຕອນກາງຄືນເດີ ຄົນຊິຍອດຄົນເກົ່າເດີທຸກຄົນເດີ. ບ່ອນນີ້ນະ ຈະໄປຊອດແຄມຂອງເລີຍ ຈາກສີໄຄມາຕົງມາແບບຕົງມາເລື້ອຍໆ. ແຕ່ກ່ອນມັນບໍ່ມີຫົນທາງຊິຕັດມາໄດ້ເດ້ ອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດທາງໃໝ່ ຍາວມາເລີຍ ແບບສະດວກສະບາຍເລີຍທຸກຄົນ. ສີລົມເລີຍ ຕອນແລກຄັກເລີຍ. ເປັນຮ້ นี่คือ มานี่เลย ก็แคมของเลย ทางวัดอยู่เบื้องทาง เลยวัด แม่ของแก้วเลยค่ะ อันทั้งลุ่มอันนั้นค่ะทุกคน เป็นอันเป็นอย่างสนามม้า ทั้งลุ่มเลย ไม่เคยเห็นม้านะทุกคนเลย
นี่ก็โรงแรมมันใหม่เขาก็สร้าง
กำลังสร้างบ่ทันได้แล้วค่ะ ใหญ่อลังการ ตอนนี้เก็บของเราทุกคนเด้อ ตอนแรกก็จะมีคนขายเครื่องนะทุกคนเนาะ ตอนมามีเลย วันนี้ไป ตอนประมาณ 4-5 โมงขึ้นไปเนี่ย ก็จะเริ่มมา ก็ เต็มเลยแหละ เปิดไฟงามเลยแหละ ก็จะเป็นสวนงามเลย อันนี้แม่นเพิ่นฮ้องหยัง
เอาได้ไปหาซื้อซะ นั่น เป็นหยังก็เจ้า หยังก็อานุวงศ์
อ๋อ ท่านเจ้าอนุวงศ์เด้อทุกคนเด้อ ຮູບປັ້ນນີ້ເດີ້ ທີ່ເພິ່ນຊີ້ໄປຝັ່ງເບື້ອງ ຝັ່ງໄທເນາະ ກໍບໍ່ແມ່ນຊີ້ດອກ ເພິ່ນຍົກມືໄປຫັ້ນນະ ແບມືໄປຫັ້ນນະ ເพิ่นบ่ได้ຊີ້เด้อทุกคนเด้อ นี่
ผ่านใส่
ผู้ใดมากะสามารถมาแวะไหว้ได้เด้อ ขอพรเด้อทุกคนเด้อ
ผมบ่ได้ก่อนเงินเท่าไหร่ เออ เขา
สวยแล้ว
นี่เฮาก็เลี้ยว
หิวข้าวก็สามารถมากิน ຊີ້ນดาดอยู่นี่ได้เด้อทุกคนเด้อ ร้านຊີ້ນดาดแซ่บอยู่แถวนั้น เป็นยำจีน อาหารเนาะ แถวนี้หลาย อาหารแซ่บหลายแถวนี้นะ
ລ້ຽວທາງນີ້ກໍຊິໄປທາງວັດ ວັດຫຍັງກໍ ແມ່ສີເມືອງ.
อันนี้ถ้าไปตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นวัดยาแม่ศรีเมืองที่ว่าน้องพาไปเบิ่งหั้นนะ
ออกไป
ทุกคน ทุกคน น้องก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ พาทุกคนมาเบิ่งเนาะ ทางในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่สร้างใหม่เนาะ ตัดมาได้เนาะ ทางนี้เนาะ ผู้ใดมาก็สามารถชมคลิปนี้ได้เด้อ ผู้ใดมาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเฮ็ดคลิปใหม่นี่เด้อทุกคนเด้อ ฝากติดตามเด้อทุกคน ว่าน้องสิเฮ็ดคลิปหยังให้ทุกคนเบิ่งอีกเด้อทุกคนเด้อ บายบายเด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง